สวัสดีจ้า สบายดีทุกทุกคน อันมื้อนี้สาวบึงสิมา อันแกงหน่อไม้สด หรือว่าแกงเปรอะเนาะจ้า สาวบึงก็ต้มหน่อไม้ก่อน ต้มหน่อไม้เอาน้ำขมมันออกก่อนเนาะ แล้วสาวบึงสิตักเอาหน่อไม้ออกก่อนจ้า เปลี่ยนน้ำ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้แซ่บๆใส่ผักกะเเยงจ้ะ ใส่เห็ดเข็มทอง อันสาวบึงสิเอาน้ำย่านางลงไปใส่เลย น้ำย่านางคั้นเองนะ เข้มข้นมากเลยจ้าน้ำย่านาง เอาหน่อไม้ที่เราต้มแล้วใส่ลงไปเลยเนาะ สาวบึงสิเอาอันข้าวเบื่อกับพริกลงไปจ้ะ อันข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้เนาะ แล้วก็เอามาตำใส่กับพริก ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วสาวบึงก็สิใส่พริกสดลงไปนำจ้ะ เติมน้ำอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ เพราะว่าน้ำย่านางสาวบึงมันเข้มข้นหลาย อันตอนที่น้ำมันสิร้อนสาวบึงก็สิแบบว่า แบบว่าสิคนอยู่ตลอดตลอดอะจ้ะ เพราะว่าย้านอันข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อเนาะ อันสาวบึงสิเติมน้ำปลาแดกที่ต้มไว้แล้วอะจ้ะ ใส่ลงไปจักสาม สามทัพพี อันผงชูรสจักครึ่งช้อนกินข้าวจ้ะ แล้วก็สิเอาอันเห็ดเข็มทองใส่เลย อั่น ใส่ผักกะเเยงหลายหลายจ้ะ มันจั่งสิหอมหอมเนาะ <laughs> ใส่หลายหลายหอมผักกะเเยงอะ แกงหน่อไม้แบบลาวลาวต้องใส่ผักกะเเยงจ้ะ เดี๋ยวสาวบึงสิปล่อยให้เดือดอีกจักหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็สิเอาอั่นกระทะลงจากเตาเลย ชิมเบิ่งจักหน่อยจ้า เดี๋ยวสาวบึงสิอั่นยกกระทะลงจากเตาแล้วสาวบึงก็สิปิ้งกบต่อเนาะ พอดีซื้อกบมาแต่ตลาดสองโตจ้ะ ให้เพิ่นเอาหัวเอาหนังออก แล้วก็สิมาปิ้งกินกับอั่นแกงหน่อไม้เรา ปิ้งกบสาวบึงก็สุกเรียบร้อยแล้ว หอมหอมจ้ะ อั่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมสาวบึง จั่งใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบึงแหน่เด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ